อ่ะไลฟ์สดใหม่อีกทีนึงเมื่อกี้นี้สัญญาณหายไปมือถือนั้นไม่ได้เรื่องเลย อันนี้คือประวัติวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียว นะครับอยู่ที่สันป่าซางเนาะ พระครูพัฒนาบริหารก็มีป้ายบอกให้ ขึ้นมาอันนู้นเป็นพระอุโบสถ หลวงพ่อ เข้ามาก็มีตลาดร้านค้า นะครับทางที่เราเข้าอยู่ทางนู้น อ่ะเดี๋ยวจะพาเดินชม ป่ะเดินไป อ๋อนั่น ไปครับพาเดินชมรอบวัดบ้านเหล่า พระเจ้าตาเขียวกัน อ๋อเขามี ดอกไม้ บูชา มีหมากพลูเนาะ เอาไปถวาย โอ้สดไปดูทางนู้นก่อน ว่ามีไหมเป็นยังไงเนาะยังไม่แน่ใจ ก็มีผ้า พื้นเมืองขายด้วย มีลอตเตอรี่ด้วย เดี๋ยวดูทางนู้น อากาศก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่อ๋อก็มีดอกไม้ขายตรงนู้นด้วย เนาะ ที่จอดอ๋อประตูมีหลายที่นะเข้าด้านนู้นออก ด้านหลัง โอ้พระอุโบสถท่านใหญ่เลย กุฏิเจ้าอาวาส บุญวิสิทธิ์เป็นผู้ช่วยเป็นผอสอดอเลยด็อกเตอร์เลยนั่นท่านพระครู ท่านก็สำเร็จทางโลกเนาะ สุภาพสตรีห้ามขึ้น มาดูด้านนี้ต่อ ดูด้านหน้าเนาะสวยเนาะ ดูอันนี้ก็มี ที่บูชาดอกไม้ธูปเทียน อันนี้ชม โน่ ใหญ่โตมากเลยเห็นไหมครับ สวยฮะข้างบนมี พญาครุฑ เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างในก่อน อันนี้มีท้าวกุมกัน กับท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวลองพาเข้าไปดูข้างในก่อนเนาะว่าสวยไหม ดูด้านนอก อลังการงานสร้าง สูงเด่นมากเลย นะครับ พาเข้าไปข้างในก่อน แล้วเดี๋ยวว่ากัน นี่ดูป้ายท่านเขียนตรงนี้นี่ พระเจ้าตาเขียวศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานจิตสำเร็จทุกประการ นี่ครับมาดู ถวายสังฆทานชุดละ100 บาท กำลังบูรณะ เนาะ ยังจะลงรักปิดทองใช่ไหม กำลังลง อันนี้เป็น พระธาตุดอยตุง วัดเจดีย์เชียงใหม่พระธาตุหริภุญชัย ที่ลำพูนพระธาตุพนม พระธาตุดอยสุเทพชเวดากองอ๋อตามปีเกิดเนาะ700 ยอด นี่ พระธาตุจอมทองเชียงใหม่ ให้ชม นะครับอันนี้องค์หลวงพ่อกำลังบูรณะเนาะ ท่านลงรักปิดทองอยู่ ก็อธิษฐานจิตเอานะ โอเคครับเดี๋ยว ให้ท่านอธิษฐานจิตมาไหว้เอา เดี๋ยวผมจะไปซื้อของมา บูชาเนี่ยลงรักดำเลย เนี่ยดูอาจจะร่วมบุญร่วมอะไรด้วยนะเอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวครับ